อืมอืมอืมโพะเลยจริงๆอ่ะแล้วน้ำผึ้งก็ท่วมอร่อยมาก
กลมๆนี้คือผสมเลมอนแล้ว
เวียนนี้อร่อยเนาะ
มันลึกอะหวานมันหวานลึก
ยามาก ยาจีน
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 ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะคะ ไม่ใช่วอวอแต่เป็นวอบอแอดไวซ์เดอร์
จริงด้วย
เพราะวันนี้ฉายเดี่ยวมาคนเดียว แล้วก็มาจับคู่กับบอบิมนะคะ วันนี้เราจะมา Honey Tasting กันที่ร้าน Honeyful Cafe ค่ะ ร้านนี้มีสาขาแรกอยู่ที่ถนนสุขุมวิทที่เราก็ไปกินกันบ่อยๆเนาะ
ใช่
มีสาขาอีกที่หนึ่งอยู่ที่ Central Emabassy นะคะ เดี๋ยวเขาไปดูกันว่าเขาจะเอาน้ำผึ้งอะไรมาให้เรา taste นี่คือมาแบบ blank ๆนะ ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไร
เป็นธีมของวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า ethical harvest เราเลี้ยงผึ้งกันแบบไม่เบียดเบียนเก็บน้ำผึ้งมา ให้มันไม่ disrupt life cycle ของของผึ้งนะคะ เป็นตัวแบบลักษณะของ flavor wheel ที่เป็นกลิ่นและรสของน้ำผึ้งสิ่งที่เราได้กลิ่นในจมูกเราถ่ายทอดออกมาเป็นตัวหนังสือ แล้วมันตรงกับกลิ่นที่อยู่ในจมูกของคนอื่นด้วย
เราก็กินร้าน Honeyful มานานเนาะ ยุ้ยก็จะมี principle ของตัวเองว่าจะใช้แต่น้ำผึ้งเลี้ยง taste ครั้งนี้พิเศษตรงที่น้ำผึ้งทุกตัวที่เราลองเป็นแบบน้ำผึ้งป่าหมดเลย เพราะว่ายุ้ยไปเจอกับพี่เปียก เขามีวิธีเก็บน้ำผึ้งแบบไม่ไม่รบกวนรังผึ้ง ทั้งหมดที่เราได้กินวันนี้ก็เป็น polyfloral ทั้งหมด แยกไม่ออกว่ามันมาจากดอกไหนอะไรไม่รู้แต่เหมือนอยู่ในทุ่งอะไรสักอย่างมีหลายดอก
ดอกอะไรกันแน่
อันนี้คือที่ของพี่เปียกและอันนี้เป็นผึ้งโพรงเนาะแล้วเขาก็จะมาดูก่อนว่าตัวอ่อนอยู่ตรงไหน ตรงไหนที่แบบว่าเป็นน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ย พอเราไป เอาตัว น้ำผึ้งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเคาะเอาผึ้งที่เหลือในรังอะแบบว่ากลับลงไปอยู่ แล้วคือหลังจากเราเก็บแล้วอะค่ะ เขาก็จะกลับไปอยู่ในที่เดิม ไม่ได้ไปแบบยุ่งไป disrupt แบบ life cycle อะไรของเขามากขนาดนั้น วันนี้คือจะมีน้ำผึ้งในคอร์สทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน สีไม่เหมือนกันเลย ตาม tasting ของเรามันก็จะไล่จากกลิ่นอ่อนไปเข้ม พร้อมแล้วเราก็จะแบบว่าเริ่ม taste คอร์สแรกไปด้วยกันเลย
อืม อืมอืม
มันกรอบดีอ่ะ
อืม ไม่คิดว่ามันจะบางขนาดนี้ผนังอะลวงๆใช่ไหมแต่พอเข้าปากมันโพะแล้วมันโพะเลยจริงๆอ่ะแล้วน้ำผึ้งก็ท่วมอร่อยมาก
อันนี้คือเป็นป่าธรรมชาติ ตัวแรกคอร์สแรกเนี่ยเป็นมาจากชุมพร ในพันธุ์พืชท้องถิ่นที่อยู่แถวนั้น คือจะมีตัวทั้งกระถินเทพาเสม็ดขาว ยูคาลิปตัส โน้ตที่มันเด่นน่าจะมาจากตัวกระถินเทพา
อืม
กลิ่นค่อนข้างอ่อนๆ ไม่รุนแรงมาก มีรสหวานนวลๆที่เหมือนเราจะค่อนข้างชอบได้ง่าย
ไม่เคยเจอไอ้ texture ของรังผึ้งที่มันเปราะขนาดนี้ เพราะว่าปกติมันจะรู้สึกว่ามันแข็งเออแต่
รู้สึกถึงกินเทียนอะ
เออ
แต่
<laughs> เหมือนกินเทียนจริง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เคยกินแบบว่าเพิ่งตัดมาไม่กี่วันแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบเปราะมาก
มันบราบางอะผนังส่วนผนังมันบางมากๆมันกินง่าย
เออ ใช่ ก็เลยแบบดี
เออประทับใจค่ะ
สิ่งนี้คือ bee pollen นะคะ bee pollen อ่ะเป็นอะไรที่ที่บ้านกินอยู่แล้ว แบบอบแห้ง ยังไม่เคยกินแบบสดๆเบอร์นี้มาก่อนอ่ะชิม
อืมอืม
อืมอืม
อร่อยพี่อุ้ยอืม
อร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
มีความยายา
คือเรารู้สึกว่าแบบมันเหมือนเคี้ยวดอกไม้เข้าไปทั้งดอกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือคำว่า pollen มันคือเกสรดอกไม้ใช่ไหม เวลามันอยู่บนดอกไม้มันก็ชื่อว่า pollen เวลามันมาอยู่ในรังผึ้งแล้วมันก็เรียกว่า bee pollen แต่พอืกินเข้าไปก็ยังรู้สึกเหมือนมันมาจากดอกไม้อยู่
อ ม
เออรู้สึกเหมือนแบบตัวเองเอาขยำขยำดอกไม้ <laughs> เอาใส่เข้าปาก bee pollen สดมันดีมาก โปรตีนสูง พอมันมาเป็นสดอะกลิ่นมันจะมาแบบเต็มมาก เลยชอบความ fresh อันนี้ของมันมากๆ
รู้แล้วค่ะกินเหมือนอะไรกินเหมือนโหระพาค่ะมันเป็นขนมแต่พอสุดท้ายมันก็เป็นโหระพาอร่อยแล้ว texture มันมีความคล้ายน้ำตาลปี๊บแต่มันมีความครีมครีมอ่ะ
แต่ฉันชอบนะ เปรี้ยวดีอ่ะ มันไม่ได้หวานแหลมด้วยอ่ะ
สำหรับตัวคอร์สที่สอง pairing มาจะเป็น fruit salad นะคะ เราก็จะมีตัว honey jelly มาด้วย
กินง่ายอ่ะ รสชาติน้ำผึ้งที่คาดหวังได้เปรี้ยวหวานสดชื่นแล้วก็เนื้อดีเนาะ
ละมุนอ่ะ
อืม
texture มันละมุน
ความ fruity มันก็จะแบบฉายแสงออกมามาก เมื่อเอาเราเอาไปผสมกับเลมอนเราไปทำเป็นเยลลี่
กลมๆนี้คือผสมเลมอนแล้ว
อืม
อืม
อืม เวียอันนี้อร่อยเนาะ
เหมือนเลมอนไปบวกความหอมให้มันหอมนานขึ้น
อืม แล้วรู้สึกเลยว่าพอแบบน้ำผึ้งเอาไปทำเป็นขนมอะมันรู้สึกว่ามันเป็นความหวานที่มันแบบละมุนจังอะ
มันลึกอะหวานมันหวานลึกๆ
อืม
มันไม่ได้แบบหวานแหลมๆแล้วจบไป กินกับผลไม้แล้วอร่อย
เหมือนเป็นกินขนมหวานธรรมดาค่ะ
มีความแบบหวานเย็นอะขนมอะเออ
ใช่ แล้วเมื่อกี้พี่ยุ้ยก็พูดเรื่องนี้ ก็เลยเข้าใจออกว่าอาจจะเป็นโทน fruity นี้หรือเปล่า citrus ส้มเกรปฟรุตใด
มันแยกมาย่อยไปอีกได้เออ
ต่อที่ตัวที่สามนะคะ ก็อันนี้เป็นน้ำผึ้งมิ้มอ่าโดยส่วนตัวทานแล้วรู้สึกว่ามันให้ feeling เป็นของคาว แล้วก็ยุ้ยเอาตัวน้ำผึ้งมิ้มอ่ะไปทำเป็นมายองเนส แต่ลองกินน้ำผึ้งเพียวๆก่อนก็ได้
อันนี้เป็นน้ำผึ้งมิมนะคะก็หรือคือผึ้งตัวเล็กนั่นเอง
ๆอืมปกติผึ้งมิ้มจะชอบหวานเปรี้ยวแบบเปรี้ยวชัดอะอันนี้พิมว่ามันเป็นหวานเปรี้ยวแล้วก็ขมๆนิดนึงนะ
floral มาก สาวหวานที่แบบผู้ดีขึ้นมานิดนึง
เป็นสาวหวานที่ชอบดอกไม้แบบดอกไม้กลิ่นแรงๆ
น้องคนแรกมีความแบบว่าสาวสะพรั่งสดใสอันนี้คือแบบว่าไว้ตัวนิดนึง
อืมเข้าถึงง่าย อืมเนี่ยพอไปทำเป็นอย่างนี้แล้วมันเปรี้ยวชัดขึ้นเลยจริงๆ แล้วตัดกับมันที่หวานหวานมันมันๆอร่อยมาก
มันหวานนวลอะเนาะ
อืม
ไอความแบบว่าผู้ดีผู้ดีมันก็ไม่ได้เหลือเท่าไหร่นะกลายเป็นแบบสาวสดใสขึ้นมา
จริง กลายเป็นคนที่เข้าใจง่ายขึ้นมาทันทีอืม
เออ
คือฉันชอบเรื่องนี้มากเลย คือพี่ยุ้ยอธิบายให้ฟังว่าน้ำผึ้งเนาะแต่ละเวลาเรา taste อะบางทีเราไม่สามารถระบุได้ว่ามันมีกลิ่นโน้ตประมาณไหนด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้กินบ่อย เหมือนกาแฟบิมก็ไม่สามารถแยกได้ถูกปะ พี่ยุ้ยก็บอกว่าบางทีเนี่ยการ taste ธรรมดาจะทำให้เราแบบนึกไม่ออก แต่การผสม something ลงไปมันทำให้เรานึกออกมากขึ้น อย่างตัวเมื่อกี้เนาะที่เขาบอกว่าโทนมันออกเป็น fruity ซึ่งพอออกมาทำขนมหรือกินกับพวกผลไม้มันออก fruity มากขึ้นที่ชัดเจนอะอย่างตัวตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้พี่ยุ้ยบอกว่าจริงๆโทนมันมีโทนของคาว ซึ่งก็นึกไม่ออกหรอกว่ามันโทนมันคาวยังไง แต่พอพี่ยุ้ยมาทำน้ำมายองเนสผสมเลมอนลงไปมันก็กลายเป็นโซนคือรสชาติที่เปรี้ยวขึ้นและได้กลิ่นคล้าย balsamic มันก็แบบเข้าใจได้ว่าอ๋อมันคือของคาวแบบนี้นี่เอง
มาสู่อันที่สีเข้มที่สุดนะคะ เป็นน้ำผึ้งหลวงจากน่าน
ใช่ที่พี่ยุ้ยบอก complex มากมาค่อยๆชิมค่ะ
เขาบอกให้ชิมเล็กๆด้วยเพราะว่ารสมันแรง ยามาก
ยาจริง
ยาจีน ยาจีนใช่
ยาจีนหวาน แต่ก็กลิ่นมีกลิ่นขมๆแล้วก็ขมๆนิดนึง แต่มันก็หอมหวาน
อันเนี้ยเมนูนี้นะคะ ยุ้ยให้เอามา pairing กับไอศครีมชีส
ๆใช่
พอแค่ได้ยินว่ามันเป็นน้ำผึ้งที่แบบแรงๆ รสชาติยาๆนิดนึงเอามาตัดกับชีสมันต้องดีมากแน่
ใช่ อะไรที่เป็นชีสฉันก็รัก
แต่ ฉันไม่ได้กินนะคะ เพราะว่ามันเป็นชีสฉันกินไม่ได้ ฉันไม่กิน dairy product อ่ะฉะนั้นไอ้บิมลองสิ
ขอชิม Parmigiano Reggiano ไอศครีมกับ honey ค่ะ
อร่อยแน่เลยอ่ะ
อืม อืมอร่อยด้วยอ่ะอืมอร่อยด้วยอ่ะอืม
ฮะ อร่อยขึ้นปะ
คือเวลาเรากินพาร์เมซานเนาะมันจะมีตัวที่เอชที่มันอยู่นานๆบ่มนานๆอ่ะ
เออ แล้วมันจะตุตุฮะ
ใช่แล้วมันจะมีความตุ๋นและความหวาน
โอ้ยฉันคิดออกแล้วฉัน
ในคอนิดนึงอ่ะแล้วมันดีมากมันเหมือนกินพาร์เมซานเอชอะที่แบบชอบมากมันแบบยิ่งความหวานที่แก้มมันแบบดีมากเลยอ่ะอร่อยผมรู้สึกว่าเป็นน้ำผึ้งที่มันให้ความขมแต่สุดท้ายมันจะกลายเป็นหวานอ่ะก็เลยชอบอร่อยค่ะแล้วพี่ยุ้ยบอกกินเสร็จให้กินองุ่นเพื่อล้างปาก
ไม่
ล้างด้วยองุ่นคือสดชื่นค่ะทุกคนเขาเปรี้ยวหวานกว่าทุกอย่างหมด พร้อมกินต่อ หมดแล้ว หมดคอร์สแล้ว
เย้ เราได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย Honey Tasting แบบนี้นะคะ ในวันที่คลิปของ วว Advisor ออกเนี่ย Honey Tasting เขาจะจบลงไปแล้ว แต่ว่าน้ำผึ้งเหล่านี้ที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ก็ยุ้ยจะเอามาขายที่ร้านด้วย ใครแบบว่าอยากจะ Honey Tasting สักครั้งในชีวิต ก็มากดติดตาม Honey Food Cafe ไว้ เผื่อว่าแบบเออมี Honey Tasting อีกอะไรเราจะได้มาลอง ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะ
นอกจากเมนู tasting พวกนี้เนี่ย
เธอชอบอะไรบ้างเธอบอกไประหว่างที่ยังไม่มี
ทั้งสองรสของเขา
Honey Tasting ในปีหน้าเนี่ย มากินอะไรอื่นได้ก่อน
ถามแฟนคลับ Honeyful อย่างฉันสิ ฉันลองมาหมดทุกเมนู ฉันชอบเซตแบบที่เป็นแบบเซตน้ำชาผสมผลไม้ใดๆรักมาก เพราะว่านางเอาผลไม้ไปดองในน้ำผึ้ง ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ดองน้ำผึ้งเขาบอกมะขามป้อมดองน้ำผึ้งอย่างเงี้ยแล้วนางเอาพวก
ต้องใส่ฉันชอบเวอร์ชันใส่โซดาด้วย
ฉันก็ชอบ และไอติมสองอันที่เป็นนมกับโยเกิร์ตคือโคตรอร่อยแน่ ฉันเป็นแฟนคลับเขาก็มากินตามได้ค่ะคุกกี้ก็อร่อยค่ะปีใหม่จับจ่ายคุกกี้ได้ ฉันชอบมาก
Honey toast honey toast
honey toast ก็ดีค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงอีกอันนึงมันจะเป็นชีสเค้กที่ด้านบนเป็นเจลาตินน้ำผึ้งผสมเลมอนอ่ะ
อือ
ยังไม่เคยกินที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่
นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ Central Emabassy อยู่ไม่ไกลบ้านค่ะขับรถออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ก็ได้
แต่ถ้าใครอยู่ย่านสุขุมวิทก็ไปที่สุขุมวิทซอยยี่สิบสี่ก็ได้
ใช่ค่ะจอดรถฟรีด้วยค่ะที่นั่นค่ะแต่ไงวันนี้ไปแล้วค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโอเคเราอิ่มเอมเปรมปรีแล้วกับน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย